หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภี
ลื่นไหมวะ
เฮ้ย ช่วยมองมองมองบนมองบนนู่นมองนู่นทางนี้เขามานู่นแล้วก็พาพาคนลงลงลง
กดลงนั่งปุ๊บมา
ลูกแจ๊คมา
เดี๋ยวคุยก่อนเพิ่งคุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยก่อน
เออแอบ
คุยอ่ะคุย
นี่โผล่มานี่หน่อยดิลงลงนี่เออตรงนั้นแหละปั๊บ เฮ้ย
เรากลัว
เรากลัวท่านผู้มีพระคุณ
ข้าเห็นมันวิ่งมาแถวนี้
อยู่กับเราเจ้าจะปลอดภัย
หายไปไหน
เราชื่อ
เร็วเสียจริง
เจ้าล่ะ
เราสี
เจ้า
เออแทดแทด ลงมาเร็วๆลงเร็วเลยนะ
เรากลัวท่านผู้มีพระคุณ
ไม่ต้องกลัว
นอนไหมนอนไหม
ไม่ต้องกลัวอยู่กับเราเจ้าจะปลอดภัย
สมุนมา
เราชื่อพิราบ แล้วเจ้าล่ะ
เราสี
มา
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ผมลื่นจริง
ดีมากโตเล่นดีมากเลย
หนูหนูถือด้วยใช่ไหม
ลื่นจริง
ฮะ
เอ็งไปทางนู้น เอ็งไปข้าทางนี้มา
มางี้ก็เห็นนี่จะต้องวิ่งเลาะข้างบนไป
อย่างนี้เห็นแล้วเนี่ย
มางี้ตายเลย
เนียนมาก
เนียนมาก
นี่ก็วิ่งออกนี่
ล่องหนล่องหน
วิ่งออก
กอดกอดสองมือ
ให้ผมวิ่งไปนี่
ไม่พี่แจ๊คก็วิ่งไปนู่นวิ่งเลาะข้างบนไปวิ่งเลาะข้างบนไปเลย
ทางนี้มาทางนี้
เรากลัวท่านผู้มีพระคุณ
ล่องลอยล่องลอย
เมื่อกี้ผ้าถุงถลกขึ้นหมดเลยอะ โตดึงซะ
สีปุ๊บ
ตายขาวขาว
เป็นไง เอ็ดเบิร์ดถูกเขา
เปลือง ได้ยัง ได้ยังได้ยัง
โอเคโอเค
สามเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ววิญญาณออกเลยแล้ว
ยืนเฉยๆถ่าย background
เขาถ่าย background โถ่ไปยืนทำไม
พ่อค้าวิ่งโผล่มาหน่อยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเล่นไอ้ต้น
เขาถ่าย background ไม่ถ่ายเราเลย
นางกำนัน
ไม่กลัวเขาเลยวิ่งมา
โบกให้ไงอย่าเขาวิ่งชนก็เลยต้องโบกให้
พอโบกโบกด้วยให้สัญญาณเนี่ย
มีจานนะ
เอาเราขอโทษครับ
มียายด้วย
ไม่อร่อยแล้ว
ฮะ
มันเหนียวแล้วอันเนี้ย
มันไว้ไว้นานแล้วมั้ย แต่พอผมพอพอไม่อร่อยยื่นเลย
ไม่เพราะผมป้อนหวังดีไงอยากให้กินเออ
ไม่อร่อยแล้วป้อนอ่ะ
คืนให้เฉยๆเมื่อกี้เอามาไงคืนให้คืนให้
กินไปแล้วไม่เอาหรอก
เนี่ย
โต้ เราอะนะ
รังเกียจกันเหรอ
มาก
เนี่ยผมรังเกียจผมอยู่เอ้าก็ใช่เออก็เอออืมอืมอืม
ได้ยังไงไหมเดี๋ยววิญญาณนะอะไรนะ เดี๋ยวเขาสิงเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเห็นปะ
ถ้าวิญญาณสร้อยเขาไปสิงนะโดนแล้วเนี่ย
ซ้อมนี้ซ้อม เดี๋ยวเอาจริง
เดี๋ยวโอเคซ้อมไปก่อนนะ
เอามาก่อน
เดี๋ยวจริงเลย
ซ้อมไว้พอทีนี้ก็มาไม่ถึง
ไปตายไง
เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ห้าสี่สามปึ๊บ ชูเฮียนาเศร้าแล้ว โดนใช้ยังชาติเลย อันนี้ก็มีคนฆ่าทาสต้องมาเป็นทาสเอง
เอาเอวก่อนมาเอวก่อนเอามาเอวก่อน
ไม่ไม่แบกกลับมา
งานอยู่รอด
เหมือนไอ้นี่ไหม
หนูยังรอดค่ะหนูยังอยู่รอด เอาล่ะ หนูยังรอด
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
คว่ำมาเลยคว่ำหน้าบับไปเลย
บอกโอ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์การกระดิ่งเล่นข้าทำไม
กระดิ่งเล่นข้าทำไมกันเรา
อันนั้นหนักกว่า
อันนั้นมี ยาย
นี่เลย
ยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
ท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์จะสั่นกระดิ่งเล่นข้าทำไมเนี่ย
ขอยืนตรงนี้ใช่ไหมพี่บง
เหมือนไม่สูงเดี๋ยวต้องให้ขึ้นสูงอีกเก่งเก่งเพราะเหมือนไม่สูง
ไม่เข้าข้างในใช่ไหม เดินไม่ได้เป็นลุมแล้ว
บอกแฟนๆด้วยว่า บอก
มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมันจะกระโดกมันจะกระโดก เราเท้าเคาะก่อน เช็คความ
เฮ้ยใครจะตัดเด็ก
กองกี้บอกสูงไม่พอเขาบอกเหมือนไม่สูงเขาพูดอยู่
โอ้ย อะไรบอกว่ากลัวความสูง
โย ดัน
ไอ้ใครจะตัดเด็ก
อะไรที่เรากลัวเราจะได้ทำ
ครับ
เอ๊ตุ๊บลงมาล่าง
รถอะไร
ขึ้นขึ้นยังไงต้องลงอย่างนั้นนะทางนั้นเดี๋ยวจะ ตอนขึ้นก็หันหลังขึ้นลงต้องหันหลังลง ไงเย็นเลยใช่ไหมล่ะสบาย
สบายร้อนนิดหน่อยแค่นั้นเองข้างบนไม่เสียวสักนิดเลย ไม่เสียวเลย
เห็นขาสั่นยิบๆเลยนะเราเลยไม่เสียว
ยังไม่ได้สั่นพี่เอลไม่ได้สั่นไม่ได้สั่น
เออเออกราบไว้กราบไว้กราบไว้มองมองมองกราบไว้
อะไรกันไม่ดีจิตรา เจ้าทั้งสองเป็นพระที่เลี้ยงลูกของเราแต่นี่ วันนี้อากาศดีมากครับผมก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดองศานะฮะ ฝนจะตกก็ไม่ตกครับวันนี้กรมอุตุอากาศบอกว่าฝนจะตกนะครับไอเราก็รอฝนจะตกอากาศจะดีขึ้นหน่อยแต่ไม่เลยครับผม ทีมงานก็ ชุ่มฉ่ำกันนะครับ เต็มเสื้อเลยเหงื่อ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สนุนและเลื่อนงามครับ เวลาแสนสวยครับผม
วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์สิทธิโชคโฉลกดี เอาเครื่องสีแดงทรงเป็นมงคลจำ
พูดนี้เหรอครับ
สำหรับพรุ่งนี้วันจันทร์ ต้องสี
ขาวนะ งวดที่แล้วไม่ออกสักตัวเลยนะเนี่ย
อากาศดี ดีที่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อดูแล้วนะถึงต้องมีนางสนมพัดเพราะว่านี่เองไม่มาเนี่ยก็ต้องว่าร้อนเลยนะ
ใช่ครับ
เข้าใจแล้วทำไมถึงต้องมี
จริงๆต้องมีครับ แต่วันนี้นางนางสนมลาพักร้อน
โอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกสโหน่น้อยนางกุลามันไม่หลงทางหรอก เออเออ
ตัด
ทีก็มองแต่พื้นอย่าไปมอง
อย่าไปมองพื้น
สโหน่น้อยอย่างนางกุลาน่ะมันไม่หลงหรอก
เออเออเออเอ็งพูดถูกแล้วนางมาลา
เห็นไหมสโหน่น้อย
ไป
ช้าพอพูดจบปุ๊บ หนึ่งสองสามมา
พอเออแล้วหันควับไปเลยหนูมันเออมันเสียงมาจากทางนู้นอ่ะ
มาก่อนแล้วอ่ะ
เข้ามาเลย อีกช่วย
นางสโหน่น้อยอีกไม่ช้าข้าจะเป็นหมอเทวดาแทนแก
ไป
เก่งมาก
ไม่หัวเราะเหมือนพี่เลย
สิบสองยี่สิบเอ็ด
ขอแอบขอแอบดูยี่สิบเอ็ด มาละผ่านพ่อเหรอ
ขาด เอาลมเอาลมวางลงเลยเข้าเข้า
แบงค์ก็ประกันเอาไว้บ้าแบงค์
ซ้อมตกนรก
ผมให้มาถ่ายตอนเช้าไม่เอาจะมาถ่ายตอนนี้
อากาศแจ่มใสมากค่ะ
ได้ร้อยเราก็ได้
เพราะว่าเรือของข้า ทันทีที่พวกมันขึ้นไป เรือก็จะลงสู่ก้นดิ่งแม่น้ำนะ
ก้นดิ่ง ก้นดิ่งแม่น้ำ
ก้นดิ่ง
เรือก็จะดำเป็นทะเลแท้ๆของแม่น้ำ
เรือก็จะลงสู่ก้นบึ้งอะไรนะ เรือก็จะลงสู่ก้นบึ้งท้องทะเล เรือก็จะลงสู่ก้นบึ้งแม่น้ำอะไรวะก้นบึ้งโอ้ย เรือก็จะลงใช่เพราะเรือของข้าทันทีที่ไหลขึ้นเรือก็จะลงสู่ก้นบึ้งท้องทะเล เรือก็จะลงสู่ก้นบึ้งท้องทะเล และจะไม่มีใครพือเอ้ยและจะไม่มี และขออภัยค่ะและจะไม่มีใครกลับคืนสู่ และจะไม่มีใครกลับคืนสู่
ผิวน้ำ
ผิวน้ำโอเค
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม